ทำไมค่าเงินเยนมันถึงแข็งค่าขึ้นอีก หลายคนก็ถามต่อการที่แข็งค่าขึ้นมาต่อในช็อตที่สองเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะว่าการเก็งกำไรในเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยของญี่ปุ่นละแต่มันเป็นผลจากตัวเทียบก็คือตัวดอลลาร์มันดันอ่อนค่าลงมาเอง
ครับ
เพราะว่าเฟดเนี่ยไปส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยปีหน้า ไม่ได้เกิดจากการเก็งกำไรว่า บี โอ เจ จะขึ้นดอกเบี้ยในเมื่อเขายังไม่ประชุมเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่มีความไม่แน่นอนหลายๆอย่างเนี่ยเกิดขึ้นได้ก็เป็นลักษณะของการเก็งกำไรของนักลงทุน เพราะว่าถ้ามีการขึ้นดอกเบี้ยจริงเนี่ยตัวเยน carry trade ก็จะเกิดการทำงานถูกไหมฮะเงินที่ดอกเบี้ยถูกๆไปลงทุนในประเทศอื่นๆก็จะมีการไหลกลับ อันนี้คือสิ่งที่ที่ตลาดกลัวกัน แต่ว่าของไทยเนี่ยผมว่ามันไม่มีอะไรให้ไหลออกแล้วแหละครับตอนนี้นะฮะเพราะว่ามันแทบจะไม่มี fund flow ต่างชาติเหลืออยู่แล้วในบ้านเรา กับประเด็นที่สองก็คือประเด็นในเรื่องของทะเลแดงที่กลุ่มกบฏฮูตีเนี่ยครับมีการยึดพวกเรือขนส่งสินค้าเนี่ยนะครับถ้ามันมีการยึดเรือขนส่งสินค้าจริงๆ แล้วบรรดาเรือขนส่งต่างๆเนี่ยยกเลิกการเดินทางผ่านทางทะเลแดง ซึ่งมันจะเชื่อมต่อไปยังคลองสุเอซเนี่ยนะครับมันจะทำ
ใช่ครับ
มันจะทำให้ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยมันนานขึ้นถูกไหมฮะมันจะกระทบกับพวก supply chain ต่างๆกรอบเซตนะครับให้แนวรับนะครับอยู่ที่แนวเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันนะครับหนึ่งสามแปดศูนย์ตรงนี้นะครับแล้วก็แนวต้านนะครับอย่างที่ให้ไว้ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะครับ top pick ที่เลือกมาวันนี้ก็เป็นธีมเกี่ยวกับทะเลแดงที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็จะมีปตท.สผ.กับ Precious Shipping แล้วก็ตี
เอาเลยครับ เจาะไปดูเลย เจาะไปดูเป็นตัวเลยครับ
นะครับตัวแรกนะครับปตท.สผ.แล้วกันนะฮะปตท.สผ.เนี่ยราคาหุ้นก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับก็ตามทิศทางของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะครับทีนี้พอมันมีประเด็นในเรื่องของการปิด ทะเลแดงเนี่ยนะครับก็ยิ่งทำให้การขนส่งน้ำมันเนี่ยมันยากขึ้นนะครับพูดง่ายๆคือเขาจะขนน้ำมันในลงอ่าวเปอร์เซียถูกไหมแล้ววิ่งมาที่อ่าวเอเดนเข้าไปที่ช่องแคบบับอัลมันเดฟเข้าทะเลแดงแล้วออกคลองสุเอซไปยุโรป
ครับ
นั้นมันมันถูกปิดตรงเนี้ยมันขนยากนะพอมันขนยากเนี่ย
อืม
supply มันจะหายน้ำมันมันจะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาตัวตัวหลักเลยของกลุ่มน้ำมันคือปตท.สผ.นี่แหละนะฮะตรงที่สุดละนะครับอ่าไม่ต้องไปลุ้นในเรื่องของ stock gain stock loss ด้วยเพราะว่าสผ.ไม่มี stock gain stock loss นะครับอ่ะนะครับก็แนวรับนะครับเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันก็ได้ครับนักลงทุนไม่ไม่ต้องรีบนะครับก็คือแถวแถวสักหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาท นะครับแนวรับนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทแล้วก็แนวต้านสั้นๆเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบครับ
ครับ ครับ
นะครับสผ.ตัวแรกนะครับส่วนตัวที่สองก็เป็นลักษณะของการเก็งกำไรอีกนะครับก็คือ Precious Shipping นะครับ Precious Shipping เนี่ยกรณีของคลองสุเอซที่มันมีการขวางเรือขวางคลองเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยสิบห้าวันแรกหุ้นกลุ่มเดินเรือไม่ขึ้นนะ นะฮะเพราะคนกลัวว่า
ครับ
พอคุณขนส่งสินค้าไปไม่ทันเนี่ยคุณจะถูกปรับหรือเปล่า นะฮะคืออันนั้นคือสิ่งที่คนกลัวนะฮะแต่พอมันผ่านสิบห้าวันไปแล้วเนี่ย
อืม
พอดัชนีค่าระวางเรือมันเริ่มขึ้นเนี่ยหุ้นกลุ่มเดินเรือขึ้นทุกตัวเนี่ย เมื่อปีสองพันสิบเอ็ดเนี่ย
อืม
Precious Shipping เนี่ยขึ้น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาสองเดือน นะครับ
ครับ
ที ที เอ เนี่ยขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในสองเดือน อาร์ซี
อืม
แอล เนี่ยขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลุ่มเรือคอนเทนเนอร์เนี่ยขึ้นเป็น
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ถ้า pattern มันคล้ายคลึงกันเนี่ยนะครับผมก็มองว่า P Shipping ก็น่าสนใจในการเก็งกำไรนะครับ
อืม
แนวรับก็ผมว่าแถวนี้เลยฮะแปดบาท แปดบาทยี่สิบห้าเนี่ยรับได้เลยนะสำหรับ P การเก็งกำไรนะครับแนวต้านก็เก้าบาทตรงนี้ครับปิด
ครับ
gap บริเวณตรงนี้
อืม
นะครับสำหรับตัว P Shipping นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ CRC นะครับเป็นลักษณะของการทยอยซื้อแล้วกันนะครับทยอยซื้อเพื่อดักมาตรการ Easy อี ซี
Easy
ใช่
อ่า Easy e-receipt
ที่จะเริ่ม ใช่ฮะเริ่มวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ
ครับ
ตอนออกแรกๆเราไม่เชียร์เพราะเรารู้ว่าออกมาเนี่ยกว่าคุณจะได้ใช้มาตรการในหนึ่งเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะชะลอซื้อถูกไหมฮะ
ฮะ
เพื่อเพื่อไปใช้ในช่วงวันที่หนึ่งมกรานะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยพอมันเหลือเวลาอีกแค่สองสัปดาห์เนี่ยอ่ะมันมันเริ่มใกล้เข้ามาแล้วเราเริ่มทยอยซื้อได้แล้วสำหรับกลุ่มค้าปลีก
ครับ
นะครับอ่ะนะครับก็ตัวนี้มันมันมันจ่อขึ้นมาเบรกนะครับบริเวณอ่า กรอบแนวแนวเดิมที่เขาขึ้นมา test ตรงนี้นะครับ กราฟ
อืม
ผมอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าวันนี้นะครับมีแรงซื้อหรือมีย่อลงมาเนี่ยนะครับแถวๆสักสามสิบเก้าบาทนะครับโซนโซนสามสิบเก้าบาทสามสิบเก้าบาทห้าสิบตรงนี้ผมว่าเป็นโซนในการสะสม ของ ซีอาร์ซี
ครับ
นะครับแนวต้านแรกแน่นอนครับลุ้นผ่านสี่สิบบาทครับสำหรับเส้นสองร้อยวันตรงนี้เป็นแนวต้านถัดไปแล้วก็ผ่านได้สี่สิบสองบาทเป็นแนวต้านไกลๆครับ
ครับ ได้ครับกลยุทธ์เลยครับวันนี้ทำตัวยังไงครับหรือสัปดาห์นี้ทำตัวยังไงเชิญครับ
อ่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้า sentiment จากเอเชียมันดูไม่ดีแล้วทำให้ index มีการย่อตัวลงมาเนี่ยผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่จังหวะที่เราจะกลัวแล้วเราต้องกล้าที่จะเข้าซื้อสะสมแล้วนะครับเพื่อเอาไปขายนะครับบริเวณแนวต้านหนึ่งสี่สองศูนย์นะครับที่
ครับ
SET Index มีโอกาสที่จะปรับขึ้นไปได้ต่อนะครับฉะนั้นกลยุทธ์สัปดาห์นี้ย่อลงมาซื้อครับ